วันนี้เรามีของเล่นเรามาเล่นกันนะคะ มาดูกันว่าถ้าสมมุติ มันมีตัวร้ายที่มันเรียกว่าความเจ็บปวดเนี่ย มันอาศัยช้าง ในการเดินทางไปเมืองเมืองหนึ่งที่มันอยู่บนภูเขาสูงเลย แล้วไปยากนะคะ ก็คือช้างเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความเจ็บปวดที่มันหนักหน่วง แล้วก็หนักตัวใหญ่แต่มันไปอย่างช้าๆไปเพื่อบอกลุงหมี ใครไปถึงลุงหมีก่อน ลุงหมีจะเข้าไปประตูแล้วปิดประตูคนอื่นไปไม่ได้ มันจะมีเราเป็นฮีโร่เราเป็นทหารที่จะพิทักษ์ความเจ็บปวดเนี่ย เราจะลดความปวดโดยการที่จะอาศัยสารเราเนี่ยเป็นฮีโร่เราจะต้องการที่จะไปส่งสารให้ไปเร็วกว่าช้าง เพื่อไปบอกลุงหมี ถ้าสมมุติเราจะไปให้เร็วที่สุด เราจะเลือกอุปกรณ์อะไรอ่ะไอทีเลือกอะไรครับ เลือกรถถามเลือกม้าเลือกตามที่เราชอบใช่ไหมแต่ถ้าอยากให้ไปเร็วที่สุด ถ้าเป็นแม่ก็คืออาจจะเลือกเฮลิคอปเตอร์ เพื่อจะส่งสารไปให้ถึงเร็วที่สุด ค่ะไปเพื่อไปบอกลุงหมี แล้วลุงหมีเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บปิดประตูความเจ็บปวดช้าง ถึงจะหนักหน่วงก็จริง แต่มันเดินช้าก็จะไปไม่ทัน
ควายคือป้าป๋า
เปรียบเทียบกัน
ควายคือป้าป๋า
เปรียบเทียบการใช้เครื่องมือในการลดปวด ใครจะใช้เครื่องมืออะไรก็ไม่ผิด จะเลือกรถก็ไม่ผิด จะเลือกม้าก็ไม่ผิด ขอให้มันไปเร็วกว่าช้าง เพื่อไปปิดประตูความเจ็บปวด แต่การที่เราจะเลือก PMS หรือเครื่องกระตุ้นด้วยแม่เหล็ก มันเปรียบเสมือนกันที่เราใช้เฮลิคอปเตอร์ ไปถึงเร็วก่อน ถึงจุดหมายก่อน มันทำให้สามารถลดปวดได้เร็วนะคะ ถ้าใครอยากลองประสบการณ์
ขับรถไป
นั่งเฮลิคอปเตอร์ไป ก็ลองมาใช้ PMS กับเรานะคะ
แม่ถ้าอยากเล่น เมื่อกี้ถามคนนี้แล้ว